สวัสดีครับ พบกับผมฟอร์ดจาก MotoRival ตอนนี้ผมอยู่ที่สมชายมอเตอร์เซลจำกัดสาขาท่าเรืออยุธยานะครับ วันนี้ผมจะพามาดู All New Honda Lead หนึ่งสองห้า ใหม่เป็นปี สองพันยี่สิบสอง อี เอส พี Plus คือมันก็มีเหตุผลที่ใช้ชื่อว่า All New Honda Lead นะครับ เพราะว่ามันมีรายละเอียดข้างในเปลี่ยนไปเยอะจากรุ่นที่แล้ว ส่วนรายละเอียดที่ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพามาดูกันครับ โอเค อันนี้คือ All New Honda Lead สองพันยี่สิบสอง หนึ่งสองห้า อี เอส พี Plus คือถ้าว่ากันด้วยเรื่องดีไซน์เนี่ย มันจะแตกต่างกับรถ automatic อีกคันที่ขายอยู่ในบ้านเราอย่าง นี่ครับ คลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งดีไซน์ของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะจะเป็นดีไซน์ของรถสกูตเตอร์ เอ ที ที่ทำเพื่อตีตลาดอาเซียน มีความเป็นสปอร์ตมากกว่า แต่กับ Honda Lead จะมีดีไซน์ ออกไปทางยุโรป หรือออกไปทางเอเชียตะวันออกเหมือนไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลี ประมาณนั้นครับ จะมีเส้นสายที่มนกว่าดูมีความเป็น รถบ้านมากกว่า จะไม่ใช่สปอร์ตแบบนี้แบบย่านห่างๆของมันจากค่ายเดียวกัน สไตล์ในภาพรวมแน่นอนว่าครับว่ามันยังเป็นรถสกูตเตอร์ เน้นใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แนวสไตล์ เน้นสมรรถนะเหมือนคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ จะเป็นเหมาะกับรถบ้านรถครอบครัว ว่ากันด้วยเรื่องไฮไลท์ของรถคันนี้ครับ อย่างแรกเลยก็คือเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เปลี่ยนเป็นบล็อกใหม่แล้วก็คือเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ตอนนี้เป็น สี่ วาล์วต่อสูบแล้วนะครับ ซึ่งมีเอกลักษณ์เรื่องความ smooth ความประหยัด และก็สมรรถนะที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน คือตัว Honda ก็โฆษณาว่าไอ้เครื่องยนต์ อี เอส พี Plus ลูกใหม่เนี่ยมันสามารถทำอัตราการสิ้นเปลืองได้ดีมากๆระดับ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ไฮไลท์เรื่องถัดมานะครับก็คือระบบ รีโมทกุญแจ keyless ที่สามารถ ปลดล็อกผ่านรีโมท ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วสามารถเอาใส่กระเป๋ากดนิดหน่อย ก็ได้ เราจะเห็นว่าตัวรถไฟติดแล้วนะครับ แต่ว่า ผมยังเปิดตอนนี้ไม่ได้เพราะว่ามือไม่ว่างถือ GoPro อยู่ เมื่อเราปลดล็อกรถแล้วผ่านกุญแจ keyless เราก็สามารถ เปิด ฝาถังน้ำมันแล้วก็เบาะเก็บของได้อย่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ซึ่งถังน้ำมันใหม่ จะอยู่ตรงตำแหน่งด้านหน้ามีความจุ หก ลิตร ศูนย์ถ่วงต่ำ เปิดเติมน้ำมันได้เลยไม่ต้องเปิดใต้เบาะทำให้เพิ่มความสะดวกสบายขึ้นไปอีก และเนื่องจาก Honda Lead หนึ่งสองห้า ใหม่นะครับเป็นรถสกูตเตอร์แนวใช้งานในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นข้อดีของมันก็คือความสะดวกสบายความอเนกประสงค์จิปาถะถ้าทุกคนสังเกตช่วงนี้ของรถนะครับมันจะอ้วนมาก เหตุผลเพราะว่า กล่องเก็บของที่อยู่ใต้เบาะนั้นมีขนาดใหญ่มาก สามารถจุหมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบคือตรงนี้ กับตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราจัดการดีๆ แล้วก็สามารถยัดของเล็กๆน้อยๆจิปาถะเข้าไปรอบๆได้อีก ถือว่าใหญ่ระดับบิ๊กสกูตเตอร์ใหญ่กว่ารถสกูตเตอร์คันอื่นๆในตลาดนะครับ ระบบไฟส่องสว่างของ Honda Lead หนึ่งสองห้า ใหม่ก็ ทันสมัยแล้วเป็นไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟหน้า และ ไฟท้ายแต่ไฟเลี้ยวจะยังเป็นหลอดไส้ หน้าจอมาตรวัดเป็นแบบเข็ม ตามหน้าปัดนี้ก็ไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าขี่จริงได้เท่าไหร่จนกว่าจะไปทดสอบกันจริงๆ ผสมกับดิจิตอลที่บอกปริมาณน้ำมันและก็ระยะทางที่สามารถวิ่งได้ มีทริป มีไฟต่ำไฟสูง แบบตามมาตรฐานเลยครับ ด้านระบบกันสะเทือนก็ให้มาตามสไตล์รถสกูตเตอร์เน้นใช้งานนะครับ ก็คือ โช้คหน้าแบบ telescopic หัวตั้ง และ โช้คหลังแบบสปริง ส่วนระบบเบรกด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกเดี่ยว มีคาลิเปอร์ axial mount ส่วนด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับ แล้วก็ไม่มีระบบเบรก เอ บี เอส ส่วน เรื่องที่ Honda Lead หนึ่งสองห้า ใหม่ อี เอส พี Plus คันนี้รุ่นนี้การขับขี่ในชีวิตประจำวันจะเป็นยังไง รอติดตามได้ เมื่อเรามีโอกาสทำในอนาคตนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้อมูลคร่าวๆของ สองพันยี่สิบสอง Honda Lead หนึ่งสองห้า eSP Plus All New ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ทั้ง Facebook YouTube Channel แล้วก็ติดตามข่าวใหม่ล่าสุดได้ที่เว็บไซต์ MotoRival ของเราเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ